สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะจ๊ะ เป็นไงจ้าเลขประทัด ความปังความจึ้ง เลขปังความจึ้งนะคะ สวัสดีสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สาธุบารมีพระพิฆเนศ ไม่เข้ามาไม่รู้นะ น้องสวยจะจุดนะคะ วันนี้ไม่คำนวณสุดเลย จะจุดฮานอยนะ ใครได้บ้าง โอ้ยพี่ๆเมื่อวานเข้ามาในไลฟ์ไม่ได้ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ3ตัวออมสิน3ตัวรัฐบาลไทยนะคะ3ตัวออมสิน3ตัวรัฐบาลไทยเมื่อวานเลขประทัดนะเลขทูบก็เข้านะคะเลขทูบเข้า3ตัวรัฐบาลเลยนะคะ โอ้ยพี่ๆ73มาบนล่างเลยใครรอเลขทูบนะอ๋อเมื่อกี้หยิบมาแล้ว ใครรอเลขทูบนะ ใครรอเลขทูบนะไหนใครได้บ้าง กดกระดิ่งกิ้งกิ้งหน่อยนะคะ ไหนใครได้บ้างไหนใครได้บ้าง เมื่อวานคนดูน้อยนะ50คนเองนะคะ และเลขประทัดนี้นะเลขทูบก็แตกนะคะทูบเนี่ยหนูหยิบออกแล้วนะคะทูบหนูหยิบออกแล้ววันนี้นะมาเลขทูบองค์พระพิฆเนศนะคะขอบุญบารมีองค์พระพิฆเนศให้พี่ๆทุกท่านด้วยเมื่อวานใครได้บ้างเลขประทัดแตกบนล่างเลยนะแล้วออมสินขอโทษนะ3ตัวนี้มานะคะ2ตัวด้วยพี่ๆวันนี้นะคะใครอยากให้น้องสวยจุดขออย่างเดียวพิมพ์คำว่าแม่นมากมาเพราะมันแม่นจริงๆนะคะ แม่นมากมาเพราะว่าแม่นจริงๆพี่ๆมาค่ะมาค่ะ เนี่ย คนชอบมาน้อยอะ <laughs> คนชอบมาน้อยใครได้บ้างเมื่อวาน ใครอยากได้เลขฮานอยวันนี้พิมพ์แม่นมากมาจ้ะ4 โมงเย็นแล้วนะ4 โมงเย็นแล้วนะ ใครอยากได้ฮานอยวันนี้พิมพ์คำว่าแม่นมากมาจ้ะ พิมพ์คำว่าแม่นมากมาให้น้องหน่อยเด้อใครอยากได้ฮานอยวันนี้พิมพ์คำว่าแม่นมากมาหน่อยจ้า เฮงเฮงปังปังร่ำร่ำรวยรวยนะ ไม่บอกก็จุดให้ละกันนะคะเดี๋ยวมันไม่ทันหวยออกเด้อ เดี๋ยวมันไม่ทันหวยออกก็ต้องจุดแล้วแหละ เดี๋ยวไม่ทันหวยออกก็ต้องจุดแล้วแหละเลขเข้าขนาดนี้นะคะ เลขเข้าขนาดนี้ เลขเข้าขนาดนี้ไม่ทันก็ต้องทันแล้วแหละนะคะ สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ รัฐบาลเลขประทัดนะถ้ามาอีกฮานอยนี่คือประทัดใบนี้คุ้มมากนะคะ3ตัวรัฐบาล3ตัว จึงสุดคือออมสินนะ3ตัว บนนะคะแตก3ตัวแตก2ตัวล่างด้วย8 9นะเลขประทัดนะพี่ๆเลขประทัดนะคะเป็นยังไงความปังความจึ้งนะคะ ต่อไปนะคะธูปที่หนูจะจุดนี้ขอบุญบารมีองค์พระพิฆเนศนะคะให้โชคให้ลาภลูกนะคะแล้วก็พี่ๆที่กำลังดูไลฟ์สดนี้นะคะให้ได้โชคได้ลาภจากเลขฮานอยทุกท่านเลยนะคะสาธุสาธุขอโชว์เลขประทัดหน่อยนะ เลขประทัดคือปังจริงนะคะสวัสดีน้องไอซ์ด้วยนะจ๊ะ เลขประทัดคือปังจริง สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลย เมื่อวานใครอยู่ในไลฟ์นั้นต้องได้ทุกคนนะคะ เลขประทัดกับเลขธูปเลขเดียวกันนะ3ตัวเลขประทัดกับเลขธูปเลขเดียวกันเมื่อวานใครมาต้องได้นะคะวันนี้เดี๋ยวเปิดให้เข้ากลุ่มฟรีด้วย วันนี้เดี๋ยวเปิดให้เข้ากลุ่มฟรีด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเปิดให้เข้ากลุ่มฟรีด้วย ขออนุญาตจุดแป๊บหนึ่งนะต้องจุดลึกหน่อยนะ คะใครอยากเฮงวันนี้พิมพ์คำว่าแม่นมากมาจ้ะ ใครอยากเฮงวันนี้พิมพ์คำว่าแม่นมากมา แล้วดูธูปสิ ติดไฟแบบนี้ปังๆไปเลย ติดไฟแบบนี้ปังๆไปเลยนะ3ตัวยังไงนะคะออมสินนะ3ตัวแน่ๆนะคะแต่ถ้าอยากรู้รัฐบาล3ตัวยังไงนะคะ ดู8กับ9ด้วยนะ8มาด้วยนะคะ ใครอยากได้เลขวันนี้พิมพ์คำว่าแม่นมากมารัฐบาลออมสินแตก3ตัวแบบนี้เลยนะขอโทษออมสิน3ตัวบนล่างด้วยนะคะ ออมสิน3ตัวบนล่างด้วยมาได้แบบ จึ้งปังปุริเย่มาก นะคะไม่ต้องชูก้าชูก้าลูนก็มานะคะเลขคือสวยเวอร์สวยแบบสับ แบบสับแบบใหม่สวยแบบไม่เกรงใจใคร นะคะออกขนาดนี้โอ้โห หน้าแบบ บนล่าง73บนล่างอันนี้ตรงๆเลยออมสินนะคะ3ตัวก็ออกนี้2ตัวก็ออกอันนี้ เอาอะไรมาไม่ปังก่อนวันนี้ ใครนะคะอยากได้เลขเด็ดวันนี้อยากถูกหวยกับบารมีนะคะ องค์ พระพิฆเนศนะพี่ๆดูนี่วันนี้นะคะรัฐบาลออมสินเก็บเรียบ3ตัว2ตัวบนล่าง อันนี้ออมสินนี่เข้าเต็มคาราเบลเลยนะคะ พี่ๆอยากรู้ว่าจริงไหมไปย้อนดูไลฟ์สดได้นะ โอ้ยเมื่อวานเลขมาไม่ชัดวันนี้เลขมาค่อนข้างชัดพี่ๆเลขทูปเมื่อวานนะก็ได้673หรืออะไรเนี่ยแหละพี่ๆไปดูหน้าเฟซได้นะคะ พี่ๆไปดูได้ จริงๆนะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะใครที่ยังไม่กดติดตามเนาะเมื่อวานใครมาบ้างอะ พี่ๆเมื่อวานหายไปไหนหมดนะคะ โอ้ยเสียดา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 ยเวอร์ อยากให้คนดูสัก1,000 คนนะคะจะได้แบบปังๆกันเนาะ อยากได้คนดูสัก1,000 คนนะคะจะได้ปังๆกันนะ มาจ้าใครอยากเข้ากลุ่มวันนี้ต้องเข้าได้แล้วนะ ใครอยากเข้ากลุ่มวันนี้ต้องเข้าบอกแล้วว่าทุกครั้งที่บอกบุญนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เลขน้องสวยมาจริงๆพี่ๆเลขน้องสวยมาจริงๆนะคะรอบนี้บอกบุญสร้างพระเนาะ รอบนี้บอกบุญสร้างพระโอ้โหมาดีใจมากนะคะ ดีใจมากๆสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ แม่นไม่แม่นไม่รู้นะคะแต่รู้ว่า3ตัวแตกทั้งออมสินแล้วก็ รัฐบาลนะ3ตัวแตกทั้งออมสินและรัฐบาลพี่ๆไม่มาดูวันนี้จะดูวันไหนเมื่อวานเลขไม่ชัดวันนี้ชัดเวอร์ เมื่อวานเลขไม่ค่อยชัดด้วยนะไปดูหน้าเพจได้นะคะทำไมถึงจะต้องเข้ากลุ่มน้องสวยเพราะอะไรพี่ๆดูนะคะเลขรัฐบาลเนี่ย ออมสินนะคะหนูเอาให้เลย673หางเดียวไม่มีเลข3ตัวอื่นเลยนะคะและหนูให้วิ่งรูด63นะเข้านะคะแล้วดูพี่673กับ89เลขประทัดใบนี้นะคะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลย เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะพี่ๆนะคะ พี่ๆดูนะคะ ดูทำไมถึงจะต้องเข้ากลุ่มเพราะว่าหนูจะตีเลข2ตัวให้ด้วยนะคะหนูจะตีเลข2ตัวให้ด้วยคุ้มมากเลข3ตัวหางเดียวนะคะเข้าเลยออมสินพี่ๆทำไมถึงตีหางเดียวเพราะว่ามั่นใจเพราะอะไรพี่ๆดู เลขประทัด673นะ แล้วพี่ๆดูเลขทูป736นะ พี่ๆดูนะคะ แล้วทำไมถึงบอกว่ารัฐบาลแตก3ตัวดูประทัดนะคะ แต่หนูไม่ได้จับให้นะอันเนี้ย แต่ถ้าคนเล่นนะเขาจะได้นะคะ ไม่ต้องไปจับอันนั้นก็ได้73บนล่าง เข้าฟรีเลยวันนี้พี่ๆใครอยากเข้ากลุ่มนะคะ จิ้มลิงก์ด้านล่างนะเลขประทัดอันนี้นะคะกระทูบเหมือนกัน แต่ใบนี้นะคะ ก็คือหนูจะสรุปให้ ใบนี้ก็คือสรุปจากเลขทูบนี่แหละเผื่อใครที่เล่นไม่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ เผื่อใครที่เล่นไม่เป็นพี่ๆดูนะ ทูบเมื่อวานหยิบมาได้2อันนะคะ ได้896กับ736นะคะ แล้วดูดิเลขทูบกับเลขประทัดเลขเดียวกันเลยนะคะ อยู่วนเวียนอยู่ตรงนี้เลย เป็นผลให้ออมสินแตก3ตัวเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็98เลขทูบก็แตก พี่ดูขนลุกมากเลขประทัดกับเลขออมสินคือ3ตัวบน2ตัวล่างเลยนะคะ เลขรัฐบาลนะคะ73มาจากไหนนี่ไงนะคะ แล้วเลขตัวข้างล่างมาจากไหนก็นี่ไงที่หนูจุดให้พี่ๆนะคะ ปกติจุดธูปแค่ดอกเดียว รอบนี้เขาจะให้เราแบบเต็มคาราเบลนะคะ แตก3ตัวทั้ง2อันเลยนะ ออมสินแล้วก็รัฐบาลนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย